นี้นะครับก็วันที่ หกนะครับ เดือนเก้านะครับ ก็มารดน้ำลำไยนะครับโหเห็นแดดไหมฮะ แดดสดใส อากาศดีมากนะครับ แดดสดใส ฟ้าสดใสเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงห้าสิบเอ็ดครับ ก็มารดน้ำลำไยนะครับ ไม่ตกหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ลำไยเป็นยังไงบ้างครับ ไปครับ ครับผมลำไยของผมก็ราดวันที่ยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบก็ระยะนี้แหละครับ ก็ให้น้ำเนี่ยครับ ให้น้ำกับระบบสปริงเกอร์นะฮะ พาไปดูครับ ผมก็จะให้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เพราะว่ามันก็ มันก็แอบตกมาเรื่อยๆอยู่ แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีไปก่อน เพราะว่าเรื่องน้ำก็มีจำกัดอยู่นะครับ ผมเองก็ได้ เจาะบาดาลแล้ว อีก สองสาม วัน อุปกรณ์ก็น่าจะสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำในปริมาณที่จำกัดก็เลย ลดได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำบาดาลที่ลงตัวแล้วนะครับ ก็จะ เพิ่มระยะเวลาของ การให้น้ำได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ให้แบบประคองประคองไปก่อน ตอนนี้หว่านปุ๋ยไปสองรอบแล้วนะครับ สูตรปุ๋ยทางดินที่ใช้ผมก็เลือกใช้สูตร สิบหก เสมอนะครับ ห้าสิบ กิโลบวกกับสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า กิโลหรือกี่หรือกระสอบเล็กอะครับ บวกกับกระสอบใหญ่ คลุกกันนะครับ แล้วก็หว่านเข้าไป อันนี้หว่านปุ๋ยมาสองรอบแล้วนะครับ มาสองรอบแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะมีพวกวัชพืชอย่างเช่นตัว เจ้าเนี่ยครับตำลึงนะครับโหไวมาก เผลอแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาอีกแล้วครับเนี่ยฮะวัชพืชพวกนี้มันจะขึ้นมาไวมากเลย ก็มี นะครับภรรยานี่แหละครับ มาช่วยดึงตำลึงนะฮะไม่รู้ไปรู้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดินไปดูดูกันนะครับ ระยะนี้สูตรทางใบผมก็จะเน้นไปที่ตัวหน้าสูงนะครับ ปุ๋ยทางใบที่ใช้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะครับ ก็จะมีสูตรบำรุง สร้างเปลือกนะครับทำให้ลูกเขียวเปลือกหนา แล้วก็ลูกเสมอเบอร์เดียวในช่อนะครับ แปลงนี้มีประมาณเกือบสามร้อยต้นเหมือนกันนะครับ ใช้สูตรสารทางใบอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ลงดินฉีดพ่นเข้าไป อีกสักประมาณระยะสักประมาณนี่ฮะเห็นไหมครับ อัตราการเสมอของลูก ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตั้งแต่โคนมาปลายเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะลูกเสมอดีแล้วข้อสำคัญของการใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับก้านมันจะอ้วนพี่น้องดูนะครับ เห็นไหมฮะกิ่งก้านเนี่ยครับมันจะอ้วนขึ้นมันจะค่อนข้างใหญ่ขึ้น เหมือนท่อน้ำเลี้ยงอะเปรียบเทียบง่ายๆครับถ้าท่อน้ำเลี้ยงดี ท่อน้ำใหญ่ก็ส่งน้ำได้เยอะ เหตุผลเดียวกันเลยครับประมาณนี้เลย ทุกครั้งที่ฉีดพ่นก็จะมีการเติมแคลเซียมโบรอนนะครับ เข้าไปทุกครั้งแล้วก็มีปุ๋ยเกล็ดนะครับแล้วก็สูตรธาตุอาหารรองอาหารเสริม ที่เป็นสูตรสำเร็จนะครับที่เราใช้การพ่นระยะสร้างเปลือกนะครับ ก็จะมีใช้ให้อย่างต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับสำหรับชุดนี้ใช้ไปแล้วลูกจะเสมอเบอร์ใกล้เคียงกันหมดครับ ชุดนี้ดีมากๆเลยอยากแนะนำให้พี่น้องทุกท่านนะครับลองใช้ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันมากครับ นะเบอร์ใกล้เคียงกันสีสวยสีเขียวดีนะครับ ชุดนี้จะเป็นสูตรสำเร็จนะครับที่ใช้ ยาวๆกันเลยนะครับใช้แล้วลูกจะเสมอเบอร์ใกล้เคียงกันนะครับ ตั้งแต่โคนถึงปลายก็จะลูกใกล้เคียงกันหมดนะครับแล้วสีลูกก็จะเขียวดีเสริมสร้างให้ก้านอ้วนนะครับ แล้วก็สร้างเปลือก รับรองไม่ผิดหวังครับชุดนี้ เจอกันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ